คุณผู้ชมคะนาทีนี้นะคะต้องบอกว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้วค่ะสำหรับการจัดซื้อเรือดำน้ำต้องโรงเรียนจีนจริงๆนะคุณสุชาดาเพราะเขาเซ็นสัญญากันเรียบร้อยที่จีนแล้วค่ะ
ค่ะมีความคืบหน้านะคะเพราะว่ากองทัพเรือก็ยกทัพใหญ่เลยค่ะไปกันทั้งคณะนะคะตัวแทนประเทศไทยไปลงนามในข้อตกลงแบบรัฐต่อรัฐจ้างบริษัทจีนสร้างเรือดำน้ำลำแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เป็นการลงนามก่อนกรอบระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้า 2 วันด้วยนะคะความคืบหน้าเรื่องนี้คณะผู้แทนประเทศไทยซึ่งเป็นคณะใหญ่จากกองทัพเรือค่ะนำโดยพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์เสนาธิการทหารเรือในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารโครงการจัดหาเรือดำน้ำก็ไปเซ็นสัญญาในข้อตกลงสร้างเรือดำน้ำในลักษณะรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือว่า G2G กับบริษัท China Shipbuilding and Offshore International จำกัดในฐานะผู้แทนจากจีนจากรัฐบาลจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งพิธีลงนามการจัดซื้อเรือดำน้ำนี้จัดขึ้นที่อาคารรับรองรัฐบาลเตียวหยูไถ่ที่กรุงปักกิ่งค่ะก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าโอ้โหทำไมถึงรวดเร็วทันใจแบบนี้นะคุณนลินทร์ที่การลงนามในสัญญาเป็นไปด้วยความรวดเร็วเพราะว่าคณะผู้แทนไทย
ค่ะ
เขาไปตรวจสอบเอกสารสัญญาทุกอย่างยืนยันว่าถูกต้องตามระเบียบเรียบร้อยทุกประการตั้งแต่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วเอกสารก็เป็นไปตามที่อัยการสูงสุดเห็นชอบสตง.ที่กำลังตรวจสอบโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำอยู่ก็เพิ่งมาตรวจสอบเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะก็ยืนยันว่าระหว่างตรวจสอบเนี่ยคุณเซ็นสัญญาไปได้เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็นี่แหละค่ะแม้ว่าการลงนามในสัญญาว่าจ้างเรียบร้อยไปแล้วแต่ว่ายังมีเสียงท้วงติ่งจากนักกฎหมายด้านการเงินการคลังชื่อดังนะคะอย่างอาจารย์ปรีชาสุวรรณทัศน์ที่ออกมาบอกว่าการทำสัญญาจ้างสร้างเรือดำน้ำอาจจะเข้าข่ายเป็นสัญญาที่ต้องขอความเห็นชอบจากรัฐสภาก่อนตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาตรา 178 ว่าด้วยเรื่องการทำสัญญากับนานาประเทศหรือกับองค์การระหว่างประเทศเนื่องจากว่าเป็นสัญญาระหว่างรัฐต่อรัฐและยังได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าที่อาจจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจด้วยนอกจากนี้นะคะเป็นสัญญาตามกฎหมายวิธีการงบประมาณซึ่งเกี่ยวกับการก่อหนี้ผูกพันตามมติคณะรัฐมนตรีฉะนั้นหากไม่มีกระบวนการนำเข้าขอความเห็นชอบจากรัฐสภาสัญญาอาจตกเป็นโมฆะได้ค่ะ อาจารย์ปรีชานะคะยังบอกอีกว่าหากว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่มั่นใจในเรื่องนี้ก็สามารถจะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้นะคะซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 178 ก็บัญญัติเปิดช่องเอาไว้ค่ะโดยศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยภายใน 30 วันด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นคนไทยก็รออย่างเดียวนะคุณนลินทร์ที่จะมีเรือดำน้ำลำแรก
ค่ะ รอไปถ่ายเซลฟี่ค่ะ
แต่เย็นๆเดี๋ยววันเด็กเขาก็ออกมาโชว์นะคุณนลินทร์